ว้าว สุดยอดเลย วิถีพอเพียง
วิถีพอเพียง
คุณผู้ชมคะ การวางแผนทางการเงินในครอบครัวที่ดี จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย และนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงินได้นะคะ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาวางแผนการเงินในครอบครัวกันครับ ข้อ หนึ่ง ต้องสำรวจรายรับรายจ่ายว่าในแต่ละวัน มีรายรับรายจ่ายเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
ข้อ สอง ตั้งเป้าหมายการใช้เงินให้ชัดเจน จัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย กับเงินที่เรามีอยู่ โดยยึดหลักสิ่งที่จำเป็นต้องมาก่อนสิ่งที่อยากได้ค่ะ
ข้อ สาม จัดสรรเงินแยกตามประเภทของรายจ่ายให้เป็นหมวดหมู่ ตามมาด้วยข้อ สี่ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้อย่างเคร่งครัด เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ท่องไว้นะครับ
ข้อ ห้า ตรวจสอบและปรับแผนตามสถานการณ์ ว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือไม่ ถ้าไม่ต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร และปรับแผนให้สอดคล้องค่ะ การจัดทำแผนการเงินจะทำให้เกิดวินัยทางการเงิน และมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตนะคะ
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร